วันนี้มาใส่ปุ๋ยฟักทองจ้ะ นี่เด้อจ้า ฟักทองที่ปลูกเอาไว้เนาะ นี่ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบนึง ตอนเขางอกใหม่ๆเนาะ ตอนนี้เขาเริ่มแตกพุ่มแล้วจ้ะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยรอบที่สองเนาะ เพื่อนๆ หญ้าก็กำลังขึ้นเลย วัน รอบนี้ก็ได้อยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบหลุมแล้วเนาะ เขาก็กำลังจะเริ่มแตกออกพุ่มเนาะ ทีนี้ปุ๋ยเราใส่เสริมเนาะก็คือจะเป็นสูตร สิบห้าเนาะ สิบห้า แล้วก็มีตัวหลัง สิบห้า ยี่สิบสาม หรือว่าตัวไหนก็ได้เนาะที่ให้ข้างหลังมันสูง ก็จะได้เพิ่มผลผลิตให้เราเนาะ ทีนี้เราก็จะทำความสะอาดก่อนเนาะ หมายถึงว่าเราก็จะพรวนดิน เอาหญ้าออกก่อนนั่นแหละ แล้วเราค่อยๆใส่ปุ๋ยนะ เพราะว่าหญ้าเลาะข้างก็เริ่มออกแล้วนะ กำลังเริ่มงอกเต็มเลยเนี่ย เราเอาหญ้าออกก่อนแล้วเราค่อยๆใส่ปุ๋ยเด้อ ก่อนจะโรยปุ๋ยแล้วก็พรวนดินให้โดยรอบเนาะ ให้โดยรอบให้มันทั่วก่อนนะจ๊ะ เพื่อว่าเราจะกำจัดหญ้าด้วยเนาะ หญ้าต้นเล็กต้นน้อยอยู่ทางข้างกำลังงอกใหม่เนาะ เออ เวลาเราพรวนดินนะ มันก็จะเป็นการที่ทำให้เขาตุ๋ยละ ทีนี้เราก็ใส่ปุ๋ยได้ตามสะดวกสบายเลยจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ การดูแลฟักทองหน้าแล้งของฉันเนาะ จักกี่ได้กินบ่ได้กินเนาะ แต่ว่าก็ปลูกไป มีหน้าที่ปลูกนะจ๊ะ นี่เราก็โรยไปนะ ใส่สักสองช้อนสามช้อน แต่ว่าอย่าโรยไกลต้นมันนะ เอาแค่รอบทรงพุ่มนะจ๊ะเพื่อนเนาะ ที่เราจะใส่กันในวันนี้จ้ะ การดูแลทั้งหมด ปลูกอะไรทั้งหมดก็เนื่องจากเราต้องใส่ใจในการดูแลเนาะ ต้นนั้นเราก็ใส่เหมือนกันนั่นแหละจ้ะเนาะ พรวนดินให้รอบแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยจ้า เสร็จแล้วก็เอานี่เนาะ เก็บใส่เอาไว้คลุมดินจ้า นี่เห็นไหมล่ะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วล่ะจ้ะ คนไวเนาะ เออ ถ้าไม่มีแกลบคลุมเราก็ใช้เราก็ใช้ฟางหรือว่าหญ้าก็ได้นะคะ หญ้าเนาะ เอามาคลุมจ้า นี่จ้ะ ต่อไปก็คือรดน้ำเขานั่นแหละจ้านะเพื่อนๆจ้า